ทวายเข้าส่บารเด้อพี่น้องเด้อถวายเข้าส่บายตรองเจ้าคำายเวตลอดถึงาทั้งหลายพอจึงมาโมตนาอจึงใดดังความประสงค์โดยจิตใจจัง

พี่น้องไตเลยอยู่เซนดิโกเด้อพี่น้องเด้อโนโมทนาสาธุนะ

Gracias. อ้อยไทยอ้อาจา์นี่เลยจารย์มะไกลไปว่าอยากยูกรองนี่นี่นั่นแน่นั่นแน่ใหญ่ขึ้นก่อนนี่เดี๋ยวพ่นเบาให้ขะหนอ่อยเอาตังเพพ่นเบาอุย้ยนั่งก็ได้ดอก Ngentuk, kata itu tiada Sang เอาพี่น้องพิธีใส่บาตรกันเลยสำเร็จสิ้นเอาเทวดาสาตุโอโ,โปโมทนานำกันให้ได้บุญไล่ไล่บุญคำนำสู่สุคุสุทันเด้อ เาวาันนี<อ>้ก็มเออยู่ังปย่บ่ไปบสาธุดีไม่แห้งอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีใสอย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจเดดเดพี่น้องเด้อสาธุสาธุสาธุ